รวยติดอันดับ แต่นางเอกดันรับรักไว้ไม่ได้ อาณาจักร ‘ไป่ ทาคนมี 1,000 ล้าน ครองธนาคาร 78 สาขา ยังต้องยอมแพ้พระเอกไทย ไม่ธรรมดา ‘ไป่ ทาคนรวยติดอันดับมหาเศรษฐีเมียนมา ถึงแม้ตอนนี้ ‘ไป่ ทาคน นายแบบพม่าสุดฮอต ได้เดินทางกลับประเทศพม่าไปแล้ว แต่สาวๆในไทยยังคงหลงเสน่ห์กับความน่ารักที่ดูเป็นกันเอง และความเซอร์ของหนุ่มไป่ ถึงขนาดรวมตัวกันเป็น FC ของหนุ่มไป่อย่างมากมาย ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่เท่าศิลปินเกาหลีก็ตาม แม้ครั้งนี้เขาจะมาไทยอย่างเป็นทางการ แถมยังเผยสเปคสาวไทยในฝันอย่างใบเฟิร์นพิมชนก ให้สาวไทยได้แอบหมั่นไส้สาวใบเฟิร์นกันยกใหญ่ ไม่เว้นแต่บรรดาเพื่อนสนิทของสาวใบเฟิร์นเอง ก่อนบินกลับพม่าหนุ่มไป่ยังหวังว่าครั้งหน้าจะได้มีโอกาสร่วมงานกับสาวใบเฟิร์นสักครั้ง แม้แต่สาวใบเฟิร์นนั้นก็ดันเล่นตัว ตอบผ่านสื่อว่ามีโอกาสคงได้ร่วมงานกันนั้นจริง แถมย้ำถามไป่ได้มีโอกาสได้เจอเขาจริงๆ อาจจะเปลี่ยนใจไม่ชอบแล้วก็ได้ เรียกว่าดับฝันแฟนคลับที่หวังให้คู่นี้ได้รักกันข้ามประเทศเลยทีเดียว แต่จะว่าไปถ้าใครรู้ถึงประวัติของนายแบบสุดฮอตคนนี้ ต้องตาลุกวาวกันเลยทีเดียว เพราะไป่ไม่ธรรมดา อย่างที่คิด เรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศพม่าเลยก็ว่าได้ เพราะเขาเป็น brand ambassador และหุ้นส่วนธนาคารเอกชนชื่อดังในประเทศพม่า ซึ่งมีมากถึง 78 สาขาทั่วประเทศ และยังเป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องสำอาง KHON อีกด้วย จะบอกว่างานในวงการบันเทิงนั้นเป็นเพียงความชอบ ที่คุณแม่ของหนุ่มไป่นั้น อยากให้ลูกชายได้มีชื่อเสียงแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องสาวๆที่พม่านั้น ไม่ต้องบอกเลย เพราะสาวพม่านั้นต่างพากันคลั่งไคล้หนุ่มไป่ไม่แพ้สาวไทยเลยทีเดียว